อ่า สวัสดีครับทุกคน
綺麗なドレスは
วันนี้เราก็จะมาสอนโหนสลิงนะครับทุกคน
戦場では邪魔にしかならない。
ขั้นแรกนะครับทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผิดของผิดทุกคน ก็มันกระตุกอะทุกคนเนี่ยทุกคนมันโหนไม่ได้อะ เดี๋ยว เนี่ยทุกคนสอนโหนแบบนี้นะครับทุกคน ขั้นขั้นแรกเนี่ยขั้นแรกนะครับทุกคน อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละเส้นนะครับทุกคน เนี่ยตอนนี้ ตอนที่เราถ้าเราจะไป แบบนี้นะครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่สิเราต้องเกาะตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน
戦場のどこへも
พอเกาะตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ต้องเกาะตรงนี้นะครับทุกคน
気軽に飛んでいけるわ。
แล้วทีนี้เราก็ต้องเกาะตรง นี้นะครับทุกคน แล้วแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องเกาะตรงนี้นะครับทุกคน ถ้าเข้าใจผมนะครับทุกคน ก็คือมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน เป็นแบบนี้ครับทุกคน เนี่ย แต่ทำทำผมมันก็จะได้นะครับทุกคน
バカな。
เดี๋ยว
私の影すら捉えられないくせに。
อันนี้ผมขอลองโหนเลนทองก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะโหนได้ไหมเราจะมาดูกันนะว่ามันจะติดไหมทุกคน นี่ทุกคนมันต้องโหนแบบนี้ ติดเฉย
どこを見てるの？私はここだよ。
นี่ทุกคนเลน เดี๋ยวถ้ามันถ้าโหนไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ทุกคน อันนี้ไม่ถนัดเลนทองเท่าไหร่แล้วนะครับ ทุกคน ตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็ อาจจะต้องตรงนี้ แล้วก็ ถึงเราจะไปต่อนะครับทุกคนก็ต้องเราก็ต้องโหนตรงนี้นะทุกคน
気にしないで。私は通りかかった鳥よ。
แล้วก็อาจจะต้องได้โหนตรงนี้นะทุกคนโหนชิดตรงนี้เลย นี่เราก็จะไปตรงนี้นะครับทุกคน ขอโทษด้วยนะครับ ทุกคนเครื่องมันกระตุกอะ อัดคลิปแล้วมันกระตุกนะทุกคน <coughs> ไป ดูซิว่าผมจะโหนแบบนั้นได้ไหม
女の子は家でじっとしていなきゃって
หลอกแต่คนดูผมยังทำไม่ได้เลย
誰が決めたの？
อู้มันไม่ติดอะทุกคน เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ เอาใหม่ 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 นี่ไง แต่ มันไม่ใช่อะทุกคน
ステップ、スピン、
นี่มันต้องแบบนี้ทุกคน
ジャンプ。どこを見てるの？
มันไม่ติดที่ตัวมันเป็นท่าแบบนี้นะทุกคน
私はここだよ。どこを見てるの？
มันจะเป็น มันจะได้แบบนี้ครับทุกคน
私はここだよ。
เนี่ย อ่ะ อย่าง อย่างเช่นแบบนี้ทุกคน
私はここだよ。
เครื่องมันหลุด มัน เครื่องมันกระตุกอะทุกคน มันต้องขอโทษจริงๆนะครับทุกคน มันค้างทุกคน มันก็จะโหนได้ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราโหนไปเลนกลางต่อกันเลยดีกว่า
あ、しまった。通り過ぎちゃった。
มันกระตุกอะทุกคน อะไรวะเนี่ย
私の着地の手見せてあげる。
เนี่ยทุกคน จริงๆผมทำได้นะ เครื่องมันกระตุก อันนี้ผมไม่ได้อ้างนะทุกคน แต่ทุกคนก็เห็นว่ามันกระตุกจริง เดี๋ยว ลองฝึกทีก่อนทุกคนไป
若き草はやがて羽を広げ、空へ舞い上が
นี่ไงติดแล้ว ขอโทษนะทุกคนเครื่องมันแหลก หลักสูตรการต่อไปก็อันนี้จะต้องโหนไปเลนน่าจะเลน เออเลนอะไรเนี่ย เออไปบัฟส้มต้องโหนยังไงทุกคน เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวผมลองขอลองโหนก่อนนะ
どこを見てるの？
นี่ทุกคนจะต้องโหนแบบนี้นะทุกคน
私はここだよ。
นี่ทุกคน
あ、しまった。
อุ้ยไม่ใช่
通り過ぎちゃった。
เนี่ย ทุกคนมันมันมีมันมีวิธีไปทางบัฟส้มสองแบบนะทุกคนแบบสองนั่นก็คืออาจน่าจะแบบนะ
バカなやつ。私の影すら捉えられないくせに。あ、しまった。
เอ้ยไม่ใช่สิแบบสองไม่ใช่แบบนี้นะ
通り過ぎちゃった。どこを見てるの？
มันจะมันจะได้เป็นแบบนี้
私はここだよ。あ、しまった。
ถ้าใครโหนติดเนี่ยแต่ผมไม่แนะนำทุกคน
通り過ぎちゃった。
มันไม่
女の子は家でじっとしていなきゃ。
มันไม่โอเคนะทุกคน
誰が決めたの？
เขาเรียกไงอ่ะคือมันไม่โอเคนะทุกคนที่จะโหน ต้อง อ่าทุกคนอาจจะต้องฝึกนะทุกคนฝึกสองเส้นไปก่อน แบบนี้ทุกคน ไปเราไปฆ่าคนกันดีกว่า
どこを見てるの？
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับผมครับ